สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยทุกคน ก็วันนี้มาแจกโปรเกม Stick War Legacy เอ้ยน่าจะใช่นะครับผม แจกเกม Stick War Legacy นะครับผม เป็นเกมบุกฐานนะท่านผู้ชม เป็นเกมแนวบุกฐานนะครับผมมี น้องๆ FC เขาขอมานะท่านผู้ชม ผมก็เลยจะมาแจกให้เขาเลยก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่าคนขอมาก็เยอะอยู่เห็นมันผ่านตาเยอะอยู่นะท่านผู้ชม เป็นเกม Stick War Legacy นะครับผม เกมตัวดำๆตีฐานบุกฐานนะท่านผู้ชม สำหรับบางคนก็อาจจะเคยโหลดมาแล้วแหละนะท่านผู้ชมใน YouTube นะครับผมผมก็ไปเอาลิงก์มาจาก YouTube นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมมาแจกต่อนะครับผม เห็นไหมท่านผู้ชมมันจะมี อะไรนี่เป็นสีเขียว SO SO mod นี่ท่านผู้ชมมันจะมีรากนะท่านผู้ชม มันคล้ายๆเมนูเขาเรียกว่าเมนูนะเขาเรียกว่าเมนู จากใจคนเคยเล่นโปร Free Fire นะท่านผู้ชม ผมก็เลยเรียกว่า ผมได้ยินเขาเรียกว่าเมนูนะครับผมอันนี้นะที่เลื่อนอยู่ตอนนี้นี่ก็เลยเรียกว่าเมนูนะครับผม แล้วก็จะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม หลายๆคนก็อาจจะเคยเล่นกันแล้วแหละนะครับผม ผมก็เคยเล่นมาแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังนานแล้วนะ ตั้งแต่โอ้นานแล้วท่านผู้ชมผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเคยเล่นอยู่เกมนี้ตอนนั้นคือ ถือว่าเกมเขาพัฒนาทุกเอ้ยพัฒนาแบบ ไม่เหมือนเกมอื่นแบบละเลยแบบว่าปล่อยละเลยท่านผู้ชมแปลว่า GM เขาก็อัปเดตอยู่ตลอดนะครับผม จนถึงทุกวันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะ กดเล่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมกดเล่นเลยปั๊บ แล้วก็มันจะมีโหมดให้เราเล่นนะครับท่านผู้ชม ผมจะเลือกโหมดอะไรเมื่อกี้ผมเล่นโหมดอะไรวะโหมดการแข่งขันก็แล้วกันนะท่านผู้ชม แล้วก็ดำเนินการต่อนะท่านผู้ชม ผมจะเล่นโหมดแบบนี้นะเล่นโหมดแบบให้มันจับคู่ให้เรานะท่านผู้ชม เราก็จะแข่งกับมันนะครับผม เรามาดูกันว่าเราจะ เก่งขนาดไหนนะท่านผู้ชม เราเล่นโปรนะครับผม โปรเงินโปรทองโปรทุกอย่างนะท่านผู้ชม โปรความเร็วโปรแบบโอ้โหโคตร โปรแบบดูนะ ดูเขาเรียกว่าอะไรนี่ ตัวนี้นะท่านผู้ชมผมจะเอาอันนี้ลากก็แล้วกันดูนะดูตรงนี้นะที่มันเป็น ตอนนี้มันมีอยู่15ใช่ไหมท่านผู้ชม มันมีอยู่15นะจำมาไว้นะดูท่านผู้ชม เรากดเปิดหมดทุกอย่างเลยนะท่านผู้ชม กดเปิดหมดทุกอย่าง ติ๊ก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  ติ๊ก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 เป็นไงท่านผู้ชม เมื่อกี้จาก15ดูเอากันละกันนะเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้มีอยู่15อันนะครับผมมันจะให้เราอัพตัวละครนะท่านผู้ชมให้มันตัวใหญ่ๆขึ้นนะครับผม เมื่อกี้จาก15เป็น99เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เป็นไงล่ะทุกคน แล้วก็อัพประเด็นคือมันไม่มีวันลดนะ ดูดูดู มันไม่มีวันลดนะครับผม มีแต่มันไม่มีวันลดนะท่านผู้ชมไม่มีวันลดมันไม่จำกัดนะครับผม มันไม่จำกัดนะครับผม ดูดีทุกคนทุกอย่างอัพแบบ สะใจเลยนะครับผม ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะท่านผู้ชมลิงก์อยู่ใต้คลิป ใครอยากเล่นก็แต่ลิงก์ด้านล่างโหลดเลยนะครับผม เมื่อกี้ขออภัยนะท่านผู้ชมน้ำลายคาคอนะครับผม โอเคครับมันจะเป็นความเร็วนะท่านผู้ชมมันจะเหมือนปรับความเร็วด้วยแหละนะครับผมดูดิทุกคนผมจะสั่งตัวละครแบบอะไรเขาเรียกตัวอะไรผมก็ไม่รู้นะ ตัวใหญ่ๆท่านผู้ชมแล้วก็ผมรู้แต่ตัวละครธนูแล้วก็ดาบ แล้วก็อะไรนี่ โอ้โคตรเยอะท่านผู้ชม แค่นี้แล้วก็ชนะขาดลอยนะท่านผู้ชมไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อรอดูนะท่านผู้ชมผมเอาแค่นักยิงธนูแค่นี้ชนะขาดลอยนะครับผม รอดูนะรอดู ถ้าเครื่องกระตุกก็ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมคือเกมนี้มันน่าจะกิน CPU หนักอยู่นะครับผมเพราะว่ามันต้องเวลาใช้ตัวละครมาเยอะๆแล้วมันจะ โอ้โหผมลองแล้วนะท่านผู้ชม สั่งตัวละครมาเยอะๆแบบโอ้โหแทบไม่ทันนะท่านผู้ชมโทรศัพท์แบบจะระเบิดนะท่านผู้ชม แบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยมันสะดุดแบบจึ๊ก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 เลยท่านผู้ชมโคตรแหลก มาครับสั่งมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ฝั่งศัตรูเราก็สั่งมาเรื่อยๆนะครับผม ฝั่งศัตรูเราก็เขาไม่ได้โปรเนาะก็อย่างว่าแหละนะครับผม สำหรับคนที่ขอโปรมานะ ถ้าไม่โปรก็อยู่ใน Play Store มีอยู่นะครับผม ภาคไม่โปรนะ ไม่โปรใน Play Store ก็มีนะครับผมอันนี้ก็เป็นโปรนะท่านผู้ชม ดูดิท่านผู้ชม ไปครับผมบู้มาเลยบู้มาเลยเปิดศึกเลยนะครับผม ไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วนะครับผมไปแล้วไปแล้ว โอ้นักขุดทองเราก็ขุดแบบโคตรเร็วท่านผู้ชม ประเด็นคือมัน up size ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม up size ให้มันใหญ่มันเล็กได้นะครับผมเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเริ่มเอาแล้วท่านผู้ชมเริ่มเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มาดูกันมาดูกันว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะท่านผู้ชมโอ้ดูดิเลือดโอ้เลือดท่านผู้ชมดูเลือด โอ้เช็ดเลือดแบบโอ้เลือดแบบลดรัวๆท่านผู้ชมโอ้เมื่อกี้ดูทันไหมเมื่อกี้ดูทันไหม โอ้เกินไป โอ้โหโคตรตึง เชี่ยเมื่อกี้แบบแค่2วิท่านผู้ชมน่าจะประมาณ 2-3 วิได้นะท่านผู้ชมเลือดป้อมหมดเลยนะครับผมมาครับผมไม่ยอมง่ายๆท่านผู้ชม เราไม่ต้องอัพอะไรนักหนานะครับผมเราไม่ต้องอัพอะไรนักหนาเพราะว่าเราจะได้ใช้แค่ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมแค่นักดาบนักธนูแล้วก็ตัวใหญ่ๆนี้นะครับผมไปครับผม เล่นต่อ มาครับจังหวะนี้ เปิดหน้าเกมแรกมาประเด็นดูท่านผู้ชม ดูสีเขียวนี้นะผมจะชี้ให้ดูดูเงินดูทองดูตัวละครนะครับผมสั่งได้ไม่อั้นท่านผู้ชม สั่งได้ไม่อั้นตัวละครถ้าโทรศัพท์ท่านผู้ชมเป็น iPhone เป็น แรมเยอะๆอะไรเยอะๆลื่นๆผมบอกเลย ท่านผู้ชมเล่นแบบจนเครื่องบินก็ได้นะครับผมเล่นแบบจนเครื่องขิดก็ได้นะเพราะว่ามัน สั่งตัวละครมาได้โคตรเยอะท่านผู้ชม แล้วก็เงินทองนี่ไม่จำกัดนะครับผม ดูดิทุกคน ผมเริ่มเล่นไปเล่นมาแล้วก็จะเริ่มสนุกอยู่นะนี่ผมพากไปเรื่อยๆมันก็จะสนุกอยู่นะครับผมเพราะว่า ผมเคยเล่นนานแล้วแล้วมาเล่นอีกมันก็จะสนุกอยู่นะครับท่านผู้ชมถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกเล่นเกมนี้อีกก็ +1หรือว่าคอมเมนต์มาได้นะครับผม สำหรับผมก็สนุกอยู่นะ สั่งมาอีกสั่งมาอีกแล้วก็ตรงที่มันหมุนๆนี่มันหมุนเร็วอยู่นะท่านผู้ชมมันไม่ต้องใช้เวลานานนะท่านผู้ชมถ้าใครใจร้อนหรือว่า แบบว่าชอบรีบๆเร็วๆก็ปรับตามผมได้นะท่านผู้ชมปรับหมดเลยปรับหมดเลย เดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องอันนี้ก็คือปรับ เขาเรียกอะไรวะปรับขนาดไซส์นะครับผมดูนะผมจะทำให้ดูขั้นตอนแรกให้เราปรับให้เราแต่ตัวละครนะท่านผู้ชมดูนะ ดูแล้วผมจะปรับตัวนี้นะลากขึ้นลากลงดูดิดูสิท่านผู้ชม โอ้มันใหญ่กว่าหน้าจอโทรศัพท์ผมอีกนะนี่ แต่ว่าเวลาฟาดก็เหมือนเดิมนะครับผม เวลาฟาดก็แรงเท่าเดิมนะท่านผู้ชม โอ้ผมไม่ปรับดีกว่า เวลาฟาดมันก็แรงเท่าเดิมนะครับผมไม่เหมือนมันไม่เหมือนเดิมมาเลยนะครับผม มันแค่ปรับให้ขนาดมันใหญ่ขึ้นเฉยๆนะท่านผู้ชม โอ้ตีตีตีเข้าไปตีเข้าไป เหยียบลงไป เนี่ย ตีตีบุกมาเลยบุกมาเลยไม่ต้องกลัวนะครับผม บุกมาเลยบุกมาเลย โอ้โหท่านผู้ชมโทรศัพท์ผมมันจะขีดแล้วนะนี่ โอ้เช็ดแบบโคตรแหลกเลย ไปไปไปโทรศัพท์แบบถ้าอุ้ยตัวเชี่ยอะไรนี่โคตรตัวใหญ่เลย โอ้โทรศัพท์ผมมันจะขีดแล้วท่านผู้ชมโอ้ดูเลือด โอ้เลือดแม่งแบบดูดิท่านผู้ชม เอ้าไอ้นี้เดินมาแล้วมันก็อันนี้เลยเหรอเมื่อกี้นี่เฮ้ยมันเดินมาเฉยๆเลยมันก็ล้มลงแสดงว่ามันน่าจะโดน พิษของลูกน้องเรานะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็มาแจกตามคำขอแล้วนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับทุกคนคลิปหน้ามาต่อกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ